นายกรัฐมนตรี ได้รวมถึงรัฐบาลได้มีแนวนโยบายในการที่จะ ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กและเยาวชน มี สมรรถนะในศตวรรษที่ 21 โดยมีการให้กระทรวงต่างๆทั้งหมด 12 กระทรวง นะครับได้ร่วมมือกันในการทำ MOU เพื่อให้นักเรียน เด็กและเยาวชนนะครับของประเทศไทยเรา มีคุณสมบัติหรือคุณลักษณะ 4 ประการก็คืออันที่1เนี่ย ต้องการให้ นักเรียนนั้นเป็นคน ที่ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อันที่2ก็คือต้องการให้เด็กไทยทุกคนเป็นเด็กดี นะครับ อันที่2ก็อยากอันที่3ก็คือให้นักเรียนและเด็กเยาวชนเป็นคนเก่ง ประการที่4ก็คือให้นักเรียนทุกคนนั้นมีทักษะชีวิตหรือทักษะอาชีพ ที่จะสามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตได้เป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ตามนะครับจากการที่กระทรวงสาธารณสุขรัฐมนตรีเองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเอง ก็ได้เล็งเห็นว่าภารกิจ ที่จะก่อให้เกิด คุณลักษณะ4ประการนั้นได้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขน่าจะมีภารกิจในการที่จะต้องดำเนินการเป็นเรื่องหลัก แต่อย่างไรก็ตามนะครับในการดำเนินงานนั้นเราอาจจะต้องบูรณาการกับทุกกระทรวงทบวงกรม จากการเปิดเทอมที่ผ่านมานะครับหรือระยะเวลาที่โควิด -19 นะครับได้ส่งผลกระทบ ต่อการดำเนินงานของพวกเรา รวมไปถึงเรื่อง ความผันผวนทางสถิติสังคม นะครับก็ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วที่ทำให้เราได้ เห็นว่าวันนี้นะครับการที่จะให้เด็กเกิดคุณลักษณ์4ประการนั้นจะต้องอาศัยความร่วมมือ จากทุกภาคส่วน ประเด็นแรกนี่เราขอความร่วมมือนะครับที่ผ่านมาเราขอความร่วมมือประเด็นแรก2ปีกว่า เราพึ่งพาผู้ปกครองนักเรียน ในการที่จะเป็นคนบ่มเพาะ พอวันนี้เราเปิดเทอมมาวันที่17พฤษภานะครับ ก็จะเป็นการรับไม้2ส่งต่อกลับคืนมาให้โรงเรียนในการที่จะเสริมเติมเต็ม ในส่วนดังกล่าว จากการเปิดเทอมที่ผ่านมานะครับ เราก็พบว่า นะครับในพุธที่ผ่านมาผมก็ได้นำเรียนแล้วว่าพอเปิดเทอมขึ้นมาเนี่ยเราก็ พบปัญหามากมายหลายอย่าง ดังนั้นเนี่ยเราก็มาดูว่าใน4เรื่องเนี่ยเราจะเริ่มต้น ทำเรื่องอะไรก่อน เราก็พบว่าปัญหาเร่งด่วนที่เราต้องช่วยกันวันนี้ก็คือเรื่องสุขภาพ ของนักเรียน เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องเข้าไปดูแล สุขภาพของนักเรียนในที่นี้ก็คืออยากให้ทุกท่านนะครับคุณครูทุกคนผู้บริหารทุกท่าน ได้ดูแลทั้งสุขภาพทั้งกายและสุขภาพทางใจ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสุขภาพทางใจ ได้ส่งผลกระทบต่อสภาพทางกายอย่างรุนแรงในช่วงเวลานี้